เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนไปเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปที่เสียงดังๆ อย่าลืมใส่อุปกรณ์ป้องกันเสียงนะคะ หรือว่าถ้ารู้สึกการได้ยินตัวเองลดลงเนี่ย ก็ให้มาตรวจการได้ยินที่โรงพยาบาลรามาธิบดีได้นะคะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทุกคน คิดหวังอะไรอยู่ในปีใหม่นี้ก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ใครจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย ไม่พบกับอุบัติเหตุ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
สำหรับ New Year Resolution นะคะ ขอให้น้อง ๆ ที่กำลังเตรียมพร้อมในการสอบ ที แคส มหิดล ถึงแม้เวลาจะเหลือน้อย แต่ก็ขอให้น้อง ๆ สู้ ๆ กันทุกคนนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ Happy New Year ครับ
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน วันนี้ก็อยากมาอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ แล้วก็มุ่งมั่นพยายามทำตามความฝันของตัวเองนะครับ แล้วสำหรับน้องๆที่สนใจเข้าเรียนแพทย์รามานะครับ ก็อยากให้น้องๆ หาประสบการณ์เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มพูนทักษะเนาะ แล้วก็อยากให้ตั้งใจอ่านหนังสือเพิ่มเพื่อเตรียมตัวสอบ ก็จะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้ แล้วก็มาพบกันนะครับ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี เจอแต่คนดีๆ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังดูอยู่จะสอบเข้าปีนี้แล้ว ก็ขอให้เจอสิ่งที่ใช่คณะที่ชอบ ดูหลักสูตรดีๆ ดูข้อมูลดีๆนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆ อย่าลืมทำข้อสอบเก่าด้วย ถ้าน้องๆอยากเข้าคณะแพทย์ศิริราชพี่ๆก็รออยู่นะคะ มาเจอกันที่นี่เลย โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีน้องๆ นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ปีใหม่แล้วน้องๆ ก็อย่าลืมที่จะตั้งเป้าหมายในการที่จะทำอะไรสักอย่าง ปีนึงก็ผ่านไปเร็วเนาะ อะไรที่ผ่านแล้วก็ให้มันแล้วไปแล้วกัน มาตั้งเป้าหมายในปีนี้แล้วก็ทำมันให้สำเร็จไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ ค่ะ
ปีใหม่แล้ว ขอให้เธอโชคดี ขอให้มีความสุข ไม่ต้องมีเรื่องทุกข์ใดๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพลงตะกี้นะคะ ฟ้าก็แต่งสดๆให้กับทุกคนเลยนะคะ อยากจะอวยพรทุกคนนะคะว่าปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ และก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บค่ะสำหรับใครนะคะที่มีแผนอยากจะทำอะไรในปีนี้นะคะ ก็ขอให้สำเร็จโดยลุล่วงค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาขัดขวางค่ะ อย่างเช่นฟ้านะคะ ปีนี้ก็อยากจะเรียนให้จบค่ะ แล้วก็มีผลงานเพลงให้ทุกคนฟังด้วย เจอกันนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านลื่นลง ในปีใหม่นี้นะครับ ขอให้น้องๆตั้งเป้าหมายในชีวิต ให้รู้ตัวเองนะครับว่าตัวเองชื่นชอบอะไร ตัวเองถนัดในเรื่องอะไร แล้วก็พี่เชื่อว่าตั้งเป้าหมายแล้ว ถ้าเราลงมือทำมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับ ไว้มาเป็นเด็กมหิดลด้วยกันนะ
สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะทุกคนขอให้ปีหน้านะคะ เป็นปีที่มีความสุขทุกๆคนนะคะ ใครมี New Year Resolution ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนใครที่อยากมีแฟนเนี่ย ก็ขอให้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่เป๊ะสำหรับตัวเองนะคะ มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดีสำหรับน้องๆที่กำลังมีเป้าหมายที่อยากจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดล พี่ก็ขอให้น้องๆตั้งใจมุ่งมั่น ขยัน พี่เชื่อค่ะว่าน้องๆทุกคนทำได้ และพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ เราไว้มาเจอกันที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ สวัสดีปีใหม่น้องๆทุกคนนะคะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้เนี่ยพี่ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคน มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะ และเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พี่ก็ชวนน้องๆทุกคนมาตั้งเป้าหมาย ที่จะดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเองค่ะ เพื่อให้เป้าหมายอื่นๆที่น้องวางไว้เนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ Happy New Year ปีกระต่ายค่ะ
เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ในโอกาสขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสำหรับการตั้งเป้าหมายในวันปีใหม่ นอกจากการตั้งเป้าหมายในการเรียนแล้ว อย่าลืมตั้งเป้าหมายในการมีความสุข อย่ามองแค่ความสุขใหญ่ แต่ให้มองความสุขเล็กๆ ระหว่างทางด้วย ใจดีกับตัวเองให้เยอะๆนะคะ รักค่ะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน ในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ปีใหม่นี้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี คิดหวังสิ่งใดขอให้เรา list ไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเรียน เรื่องของหัวใจ ตั้งเป้าหมายไว้อย่างไร เราเดินหน้าไปยังเป้าหมายเหล่านั้น และหวังว่าเป้าหมายเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จได้ในปีนี้อ่ะอาจจะเป็นต้นปีหน้าก็ได้ รักษาสุขภาพนะ